สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้าพ่อพ่อก็ส่งแม่น้องเทียนจ้าโอ้ยสายแจ้งสายจวดเมื่อคืนก็ออก ไปอ่ะนะไปแจ้งพี่น้องบ่ได้แจ้งดอก ไปวันเกิดหลานชาย
สบายดีพี่น้อง
ลูกชายหลาเจ๊ดำเพิ่นโอ้ยมึงดูหอยเหยียบนะ
ดูที่ลูกหักมาดิ
กุดซี่โอ้ยร้านไพ่โทรขึ้นมาว่าให้ไปวันเกิดว่าซ่านไปฮอดก็สามทุ่มกว่านะก็สั่นถ้าแม่นผู้อื่นก็บ่ได้ลงดอกพี่น้องเอ้ยพักผ่อนอยู่ช่วงนี้
ที่นั่นหนึ่งเลยไปนอนทางนี้ก็ได้
เจ๊ดำก็ไปกินเป๊ปซี่อืมพวกอันบรรดาปู่สองปู่เพิ่นก็บ่ได้จักจอกดอก <coughs> เขาก็เขานอน นอนท่าให้อีร้อยมันอันตำจอกกับผู้บ่าวเนี่ย
ผู้บ่าวผู้บ่าวที่สี่
ผู้บ่าวกับผู้บ่าวสิบสี่ <laughs> หนูมาเก็บผักแว่นพี่น้องจ้าจักสิมีหรือบ่มีบ่ใจกับไทยหน้าหึดๆอยู่
นี่ไปกันข้างหน้าก็คือสมัยแจ๊กกูได้หนังกินเกออยู่
อืมเมียมาคุมเมียคอยมาคุมน้องเท่าเขาได้พี่น้องกันตะกี้นะนี่
ไถหน้ากับเมียทุ่มโอ้ย
ไทยหน้ากับเมียคุมเจ๊ดำบ่เมียคอยมาคุมเมียคอยมาคุมบ่กุดซี่พี่น้องเอ้ยว่ามาแล้วสงสารอีหยังจักมันจักมันรอดปากมาหรือบ่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนะภายในบ้านนะท่านละเปิดเพิ่นจะขึ้นไปนอนของเพิ่นผักเด้อ๋อตกขางูจะขึ้นไปนอนหน้าบ้านเพราะว่าจักมาไผมามันลากชีวิตอีเหี้ยงไปเจ้าของได้ยินห้องอีดอีดว่าซั่นคันมาเจ้าของน่ะมันบ่กัดได้เหี้ยงนะ
เอาเพิ่นมาห้อยไปจุดจุดจุด
ก็สร้างมันเฮ้ยว่านั่นแหละเจ๊ดำผักแว่นผักแว่นเฮ้ยมื้อแกงหน่อไม้ทอนบอกเขาซื้อมาแกงหน่อไม้พี่น้องจ้ะคิดฮอดแม่ใหญ่ล้วนเด้เพราะว่าแต่ละปีน่ะมาเอากบอันข้าวเบ้าในน้องนี่เนาะโอ๊ยแล่นมาหาหยังน่ะเบิ่งอืมผักแว่นก็งามเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดขาวๆสาวหลาสลาไม้ปลองไว้อยู่เด้อ
แหวนน้อง
น้องกกกระเดาพี่น้องจ๋า แห้งก็ใหญ่เนาะเฮ้ยกกเดาน่ะ ห่านเท่าใดแห้งก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กระเดาต้นนี้บ่มันบ่ค่อยขมแรงปานใดหั้นนะพอดีกินแซ่บ
ไปหัวแซ่
เคยหลาจะมาทั่งนะบ่นั่นหน้าเรือนเมื่อคืนเอาไม้เซาะเบิ่งว่าอิหยังมันอยู่บ่ก็เงียบไปเอ้ย
บ่มี
ฮ้องเอี้ยงเอี้ยง
ยันติดมาปากมาแล้ว
ย้านหมาคาบแล้วก็ละคาบแล่นเลยมาแล้วก็โอ้ย เลี้ยงมันมาตั้งแต่อีพ่อเสียเนาะมันมาอยู่นำนะ <coughs> สิเข้าสองสามปีแล้วก็แพงมันแล้วอิหยังกันนะ
บ่คันนางบ่ผักไข่นะนางลง
สาย สายแดกห่ออั่นหมกละฮวกมาให้คือเนาะ
นางลงน้ำอันเคยละ
อืม ปกติเพิ่นสิตามเคยหลาตะล่อนตะล่อนโลด
อืม
บัดนี้นางพักไข่อยู่หน้าเรือนโลดติดก็เลยบ่ได้มานำเคยหลา จั่งว่า
ว่าเคยละไปใส่โอ้ยไปน้ำ
บ่รู้พี่น้องอีกุดซี่นี่จะแม่นมันใหญ่พอได้ได้อีกุดซี่พี่น้องเอ้ยเม่นเข้ามาเออ ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถือฝ่ามือมันยังบ่ได้มันยังบ่ได้สะเทือน <laughs> เจ้าจะเป็นอันพันธุ์เตี้ยจ้ะเนาะกุดซี่ กุดซี่ ดื้อพี่น้องเอ้ยกัดกับอีเผือกมื้อน่ะก็จักสิว่าแนวใด เมื่อทอนแกงหน่อไม้นั่น
เอามือแกงแล้วย่อหม้อลงมา
เออ ป๊าดโธ่จะมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย
เห็นไม่ชมก็กินไม่ชมโลกบ่ต้องกินผักแวน
เมื่อกี้นี่แม่เฒ่าติ้งแล้วจ้ะแม่เฮ้ย มันจะยอดขาวๆพี่น้องเอ้ย คิดฮอดหมู่อยู่สุรินทร์เด้ตอนน่ะพานางไปเก็บอยู่สระ จะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับ ไม่กลับ
จะหาไป
เมื่อวานนี่ก็ซื้อกันเงาะให้สามโลลูกชายนะ น้องเทน มาจากจันทน์ เพราะว่าในหมู่บ้านพอน้องเทนเพิ่นไปอั่น ไปเก็บเงาะอยู่สวนหลานเพิ่นเนาะก็เลยรู้จักกับเขาเจ้าเขาเจ้าโพสต์ลงขายเด้ สามโลร้อยพี่น้อง โลละสามสิบเพิ่นว่าก็เลย ซื้อไปร้อยหนึ่ง มาฮอดเมื่อวานนี่ประมาณสองทุ่ม เก็บเก็บจากสดเอยจากสวนสดๆมันก็แซ่บเลยเนาะเฮ้ยเจ้
อืม
มันหวาน เพราะว่าเราบ่ได้อบเด้เจ้เราเก็บแบบสดๆเลยเด้
อันนั้นเด้อพี่น้องโชว์ขาขาวก่อน
ขาขาวหรือขาเขียวล่ะเจ๊ดำ
ทั้งขาวทั้งเขียวนั่น จักอยู่ในใจตัวนี้นะโอ้ย
หน้าเจ้อั่น เสี่ยวแม่มนี่บ่ทันได้ไถหูดนานะปีนี้ จิว่าเธอสิหักคอดำบ่จักเฮ้ยเด้
โอ้ยนั่งห้ากระตกกะ
อ๋อ ก้ายาวและไถให้หูดน่ะ บ่
ย่านย่านแต่ไม่เฒ่าสวนมาหุ
ย้านแต่แม่เฒ่าสอนฮวกสู้นี่ ปีนี้พี่น้องเอ้ยอันหน้าว่างสามถุงเด้อจ้ะ ผู้ใดต้องการอยากดำนาก็มาไถเอาเด้อ บ่มีค่านาเนาะเฮ้ยเจ้
หากผู้ใดต้องการเรียกกล้วยน่ะไม่นะ
ผู้ใดต้องการอัน อยากดำไร่ดำนาเนาะ อ่า มาได้มาได้จ้ะว่างสามถุงจ้ะ อ่าถุงน้องดำถุงหนึ่ง แล้วก็ถุงซุมเฮานี่มีสองจ้ะ แต่เกิดว่าสิให้เลี้ยงควายน่ะบ่ให้เลี้ยงเด้อจ้ะให้ให้ให้เฮ็ดนา <laughs> อ๊าดโถจีดำ อืม เฮ้ย บุญที่เฮือมาตั้งโดน มาได้โตนอ้ายนี่บ่นางอืมเมื่อเฮาก็สิเด็ดออกพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้กินทางดำๆดอกเด้อ จะเด็ดออกนะคะ
โอ้ยไผไปกินเบิดเนาะว่ะ
คิดฮอดอันสมัยตอนน้อยๆนะปู่เด้อ ปู่เราเป็นหนึ่งแล้วก็มาไอ้
สู้
มาสูบพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากพักเวรก็มาหมุดจอมาเด้อจ้า มุดจอมาได้ค่ะ
สู้กระเสะคือกันเฮ้ยก็จะเอา
อืม
ตะกี้บ้านปังก็จะมาอันคุดอื่น
อืม
ก็จะมาเก็บ
มึงดูอั่น เอ็งเว้าเมื่อวานว่าหน้าน้องซุยนั่นผักแว่นงามนะเจ้ มื้อนี้เขาบ่ไถหูดเลย
อืม
อ๋อโต
โอ้ย
อันดำๆนี่นะพี่น้องเอ้ยเฮาอั่น เมื่อเฮาก็เด็ดออกเด้อป๊าดโธ่
อย่าปาดขากลาย
พี่น้องน้ำพริกปลาทูเนาะหรือว่าโลนปลาทูนั่นเองอยู่สุรินทร์เฮาเนาะ สุรินทร์เหลา
จะน้อยอันแม่ม่านสิ
ได้ยิน
ได้ยิน
จังหวัดสุรินทร์เหลาไง
แม่ม่านสิอยากนำ
โลนปลาทูกินกับอันผักแว่นหรือว่ายายบัวนั่นเองเนาะ ยายอยู่ทางสุรินทร์ก็ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องบ่ค่อยได้ย่างมาข้างนอกดอกเพราะว่า อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ ถามพ่อน้องเทนว่าเพิ่นสบายดีอยู่ มีแต่หลานเพิ่นนั่นแหละซื้อกับข้าวกับน้ำมาแล้วก็ เขาเจ้าก็ เอามาไว้เพิ่นก็เมือหลานก็ว่าซั่น เจ้าว่าลืมเฮาน่ะบ่จักเนาะยายสุรินทร์ไม่มีคำว่าลืมจ้า จะแม่นงามพี่น้องเอ้ย ว้าย อืม <laughs> เจ๊ดำพี่น้องเจ๊ดำเห็นและเด้อ
เดี๋ยวมายืนเฉยนี่เฮ้ย คุ้ยลงได้น้องนี่ได้
อุยเจ๊ดำยันปิงพี่น้องเอ้ย อันอีแม่ว่าปิงมันเกิดน้ำลังเจ๊ดำ
เออเกิดน้ำลังก็สร้างได้เพราะตั้งแต่
เอ้ยอะไรอีกเฮ้ยเจ๊ล่างอีกเฮ้ย
ตั้งแต่บ่งก็เล่นเกิดน้ำลังก็ยัง
สั่นแง่งเลยเฮ้ยน้ำนะ เอาอีกเอาอีก
พ่อพ่อพ่อเมื่อล่างอยู่เฮือน
โอ้ พี่น้อง ไอ้นี่เอาอีกมานี่เฮ้ยเสียดายนี่
อืออือ
อีแม่ว่า ปิงแล้วมันเกิดน้ำลังสู้เราเด้ แม่นรีบ่พี่น้อง
เฮาเกิดใหญ่มากก็ได้ยินว่าปิงปิงลูก
จังหวัดสุรินทร์เรา รอเรือต้องมาก่อน บองปะโอน มาเอาทำไม แล้วก็มาแกงหน่อไม้แบ่งไม่ไม่เท่า ว่าสเด กินกับป่นปูป่นปลาเนาะพี่น้องแซ่บเบิด ผักแว่นปลอดสารจ้า น้องกกกระเดา ใต้กกกระเดา ปกติตั้งแต่เฮายังน้อยใครแม่สิตกกะอยู่พี่ได้ แถวพี่แล้วก็ให้กกขามนี่ มาแล้วผู้ว่าใหญ่ขึ้นฮอดเทิงพู้น คันแม่นตกอยู่หลุมเจ้ามันงามแต่ใจดำฮะ
ฝนตกหลายปีเลย
บ่เรียนให้ขึ้นเมื่อนี่ตั้งแต่สมัยเองยังน้อยก็ตกได้
อืม
ฮะ มาแกงโลด บ่ ถ้าเข้ามา อืมโจมหนึ่ง
ยังใช่มันสีได้พี่น้องเอ้ย อันบริโซขาดำขาขาวเด้อ
ปอทุ
ย่านปิงไหล
มีแต่ยอดขาวๆงามอวบๆพี่น้องจ๋า พี่น้องอีแม่เด้ อืม แล้วกินหยังก็คือฮอดเพิ่นเด้อ อันนี้ ผู้ใดได้ผู้ใดได้ผักแว่นกับหมุดจอว่าน้ำใจดำเด้อจ้า มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆจ้า
แหวนกันพี่น้อง
หมดจอมาซอยนางเก็บผักแว่นนะจ้ะโห นางกำลังจอนส่ง มาฮอดนี้ก็สลาลาแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อยู่ดีแมงเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว